สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นครับ
บ่าวภูมิครับพี่น้อง
มื้อนี้เราสิพากันไปไสบ่าวภูมิ
มื้อนี้เฮาก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าตัวบ่าวต้น
แม่นแล้วครับ
<laughs> หลังจากรับจ้างเนาะบ่าวต้นเนาะ
บ่เว้าหลาย แม่นมื้อเช้าไปรับจ้างบ่ได้เขายามเช้าเขายามบ่ายเอา
เข้ายามบ่ายครับพี่น้อง
ครับผมนี่ครับบ่หลายยายห่างครับพอแล้ว
ครับ พอแล้วครับพี่น้อง
ดอก นี่
เพิ่งเคิงอยู่
มดแดง นี่ครับ ดอกเห็ด จะ
ดอกใหญ่
มาโผล่คักแท้
กำลังสิออกครับพี่น้อง
เริ่มสิออกกันละ
ไป หาเห็ดไปกับสองบ่าวครับพี่น้องได้ยินข่าวว่าเห็ดระโงกออกครับป่านี่
ไปครับ
ก็เลยมาเลาะหาครับ
แต่ว่าเขาจะมาไต่ได้ป่ะพุ่ม
แม่นก็เจ้ามาไต่พี่น้อง สองบ่าวก็เลยฟ้าวจั่นมาเลยพี่น้องเอ้ย
โอเคยังเกี่ยวกับท่านแล้วนี่พี่น้อง
<laughs> ไปพี่น้องครับไปหากันต่อครับ
เหมือนข่าวกันมาเลย
นี่ครับเห็ดกอหน่อยพี่น้อง
นี่ครับดอกงามตัว
ดอกงามเนาะ
เห็นไหมดอกงามไหม มันกำลังจะเริ่มออกพี่น้องเอ้ย
กำลังสิออกครับพี่น้องป่านี่
ไป
ตอนนี้เป็นป่าบนกุตกาด้วยครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
แม่นึกแล้วนึกว่าจะออกศรีสะเกษได้ไหม
<laughs> มันอยู่ศรีสะเกษเลย เขื่องในจังหวัดศรีสะเกษเหรอ
นึกว่าจะออกศรีสะเกษมั้งกำลังลุ้นอยู่
เห็ดเต่าไข่ดอกแก่พี่น้อง ดอกแก่
สองดอกอยู่บ่
สองดอกอยู่บ่
ตูมมัน
กำลังออกใหม่พี่น้อง
กำลังออก ปาดพี่น้อง
ป่านี่สิมันบ่พี่น้อง
ป่านี่มีแต่ดอกใหญ่ๆได้บ่พวก
แมน แต่ว่าเห็ดระโงกบ่ได้พอจักดอกเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นมันก็จะเอาไปเก็บมาได้ใส่เนาะ
บ่ฮู้
ก็เจ้าหรือว่าไปเก็บเห็ดละโงกได้เป็นตา
เขาเจ้าบ่ยอมบอก
เฮาก็บ่เห็นก็เจ้าเองหรอวะ
เบิ่งพี่น้องมันมีบ่ ว่าย่างหา คือสิมาแต่เห็ดกับไข่พี่น้อง
ป่านี่ส่วนหลายสิมีแต่เห็ดเขาไข่น่ะสิเฮาได้
แม่น นี่ครับ
ดอกหนึ่งครับ
โอ้งามเนาะบ่าวต้นเนาะ
งาม มันกำลังออก
เขาไข่เขียวเนาะบ่าวต้นเนาะ
แมนให้เขาไข่สีเขียวแต่ว่าวุ้ม
โอ้เขาไข่มันมีเขียวเข้ม
กับเขียวอ่อนกับ
เขียวอ่อน
สีขาวเนาะ
แม่น
เห็ดไข่ขาวน่ะหอมดอกไง
บ่าวพุ่มก็เว้าถือกับตัว
แม่นนี่
เอาพี่น้องย่างหาไปนำกันครับ
โอ้ นี่ไงนี่เห็ดเฟิงมาพูด
แม่นบ่
สองดอก
เห็ดผึ้งสองดอก
สามดอก
แม่นบ่
สามดอก
เห็ดผึ้งหยังบ่าวต้น
เห็ดเฟิงกาแฟเห็ดเฟิงน้ำอ้อยน่ะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยบ่
แม่น
กำลังออกพี่น้อง ป่านี่บ่ฮู้ว่าสองบ่าวสิหมานบ่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ลุ้นไปกับสองบ่าวครับแต่ว่าป่าหมอว่านเฮาได้หลายเนาะ
นี่เปิดเห็ดเผิงน้ำอ้อยนี่แกงแซ่บเด้ ใส่ตาก่อนเนาะ
คลิปเวียนหัวก็สองบ่าวก็ขออภัยเด้อครับพี่น้อง
ดอกนึงมาพุ่ม ตามจริงมันออกเป็นหมูกันในว่าพุ่มเห็ดเผิ่ง
บ่าว บ่าวต้นเพิ่นไปเร็ว
<laughs>
บ่าวพุ่มได้จีบแลนทั้งกล่องทั้งไง
นี่ครับ
มันไปนำบ่ทันพี่น้อง
แต่กล่องน้ำเบาตนบ่ได้
ก็ต้องคอยไปพี่น้อง ญาติพี่น้องตาไล่ครับ
แม่นครับ
ไป หาซอยกันพี่น้อง
หาซอยกันพี่น้องนะ
เห็ดกำลังออกใหม่ป่านี่
ดอกออกใหม่นี่จะดอกงามๆเนาะ คุณเห็นกับไข่บ่คุณ
ไป
แต่แนมบ่ผิดเลย โอ้เป็นต่อเลยปุ๊ยย โอ้บ่พุ่ม นี่พูด 1 2 3 4 5แต่มันมีแต่ต่อ
อ๋อ มันคนเบาหลายมือแท้บ้าต้นเอ้า
บักหอยกินโอ้ย
มาห้อยกินพี่น้อง
ห้ามท่านหอยแล้ว
นี่ดอกนึง
ไหนอุ้ยดอกตูม
ดอกตูม
เห็นไหมมันออกแล้วน้องเอ้ย อย่าปากเลยอย่าปากเลย อย่าปากเลยพี่น้องเลยอุ๊ย
อย่าปากนี่นะ
นั่นดอกนึงอย่าเหยียบดิ
โอ้ยพอพุ่มจะเหยียบ อ่ะว่าต้น ว่ามันนี่วันที่ได้เต็มตาอยู่บ่บ้าต้น
นี่ปักหอยอีกแล้ว
โอ้ย
นึกว่ามันมีแต่คนกิน
กินเป็นแต่เพื่อนนั่นล่ะ
มาของแสบเนาะ อันนี้มีแต่ขาพี่น้องเอ้ย ขาก็เอา
ปิ้งตำป่นมึงเนี่ยนั่นน่ะโมเมนพี่น้องแมงวงกือ
นั่นมันจ่อกินขา
มันจอกกินขา
จ่อกินขามันเนาะไอ้ขาเห็ด
ขามันแนวใดบ่ต้น
เออขาเห็ดนั่นนะ ครับพี่
โอ้
อันนี้ก็ยังแต่ต่อ
เอา
โอ้ย
มองก็มา
เนาะ
เอาไปเสียบไม้ที่เอา
เนาะ มานี่ โอ้ย ดีใจ ดอกบัวงามไปไหนเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ที่ได้มัน
แม่น โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง
โอ้เสียหม้อล่ำผมแล้ววัน
มาล่ำเบิ่งมาต้นนั่นนี่ดอกนึง
<laughs> ล่ำ ไหน
นี่กำลังผุด
โอ้ย นั่น นี่อันเสียนั่นเสียมันก็นั่นคือเก่าแล้วพี่น้อง
ลองเบิ่งพี่น้องกำลังออกใหม่ครับปลากำลังเอา
อย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> อย่าปาก <laughs> อันนี้เป็นปลาของกุตกานะครับอำเภอเขืองใน
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่บ่าวต้น <laughs> เป็นละบ่าวต้น
คุณนั่งกับตาบ้าง
มาแม่บ่าวต้นมาเก็บ สองดอกของบ่าวต้น
แม่นก็ได้เห็นสองดอก
เก็บดอกนี้ก่อน ดอกเขียวๆ
นี่ครับตัดขามันลงน้ำดินได้ไปได้เนาะ
แม่นหรือว่าถอนขึ้นมาค่อยตัดก็ได้บ่าวต้น
นี่ครับ มา
แม่น โอ้
แต่ว่าปีกายโฮมนี่ได้เป็น10 ดอกกว่านี้
แม่น
หรือว่ามันไม่ทันได้ออกบ่
มืออื่นมือฮื้อตรงโคบแท้
มืออื่นต้องมี
พี่น้องมือนี่สองดอกครับ
สามดอกสามดอก
สามดอกของบ่าวต้น
น้ำกันนี่
โอ้
โอ้ดอกนี่ก็ยังได้ขา ใส่กระตาก่อนด้วย นี่ครับ
ดอกงามเนาะ
ดอกงาม
แต่ว่าบางดอกก็บ่งามหอยมันกิน
แม่น คันบ่เอาก็สิได้มันพี่น้องเอ้ย
แม่น ย่างไปย่างมาก็พ้อครับพี่น้องมันอยู่ในอุ้มไม้
แม่น สิได้เต็มตาบ่มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวภูมิว่าตรงใดเต็มตาบ่าวต้น
บ่ต้นวางสั่นบ่าวภูมิ
แม่น นี่ครับสัญญาณพี่น้อง เห็ดตะเบียครับกำลังออกเต็มล้อมโพนอยู่ครับพี่น้อง ป่านี่บ่เกิน 2-3 มื้อครับพี่น้องเห็ดเริ่มออก เห็ดเขาไข่กำลังสิออกครับพี่น้องมึงติล่ะ นั่นครับดอกเห็ด นั่นครับเห็ดเขาไข่พี่น้อง บ่าวภูมิพ้อ
เอ้ยเห็นบ่าวภูมิพ้อ
มันได้บ่ล่ะบ่าวต้น ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาได้อยู่
นี่ครับ
บ่เฒ่าเนาะ
บ่เฒ่าบ่เฒ่าโอ้
โอ้มีแต่ดอกงามๆ
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้อยากหาเห็ดยากเด้อครับพี่น้อง
เอามาสวย
มาป่าใหม่พร้อม
แม่นครับ
เฮาบ่ฮู้ว่ามันออก
ผมยินข่าวว่าเจ้าว่าเขาเจ้าได้ก็เลยมาลองมึงพี่น้อง
แม่นได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าได้พี่น้องก็เลยชวนบ่าวต้นมาลองเบิ่งกันนะป่านี่
แต่ก็ได้ยินว่าพอได้เก็บอยู่เด้
แม่น นั่นพี่น้อง พ้อแล้วครับ ย่างมาตั้งโยชน์หนึ่งจังสิพ้อดอกหนึ่งพี่น้อง
มันกำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ย
มันกำลังเริ่มออกป่านี่
บาดที่ให้เราเห็นนั่น
อย่างงามเลยเนาะบ่าวต้นเนาะ
หอมหอมมาพุ่ม มันกำลังเริ่มออก
หอมซ้ำแก้มคนบ่บ่าวต้น
ว้าย ว่ามันหอมกว่าน้ำหอมหมดแล้ว
<laughs> ซองพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ย่างประมาณ 10 กิโลเหรอ <laughs> สิได้บ่ดอกหนึ่ง
10 กิโลได้เห็ดดอกหนึ่ง
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
มาเปลี่ยนป่าใหม่นะ
แม่น เป็นกำลังใจให้สองบ่าวครับพี่น้อง
เห็ดตำเบียออกหลายหลาย
เห็ดตำเบียหลายหลายพี่น้อง
เห็ดตะไคร้ก็กำลังออก
แม่น เป็นตาออกอยู่ครับพี่น้อง ซุ่มดีขนาด
ซุ่มดี
เป็นป่าดินทรายครับ
แม่น
นะครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งกับสามตูมครับ ไปแล้วครับต้น มาเบิ่งกันนะ
เห็นปะ
เอาเลย กำลังงาม
มันกำลังสิออกอยู่คุณ เอาใส่กระตาก่อนเดี๋ยวนะ
เอาพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ มันก็ได้เป็นกีหน่อยนะ
แม่น
นี่ครับ
กีหน่อยเนาะ
มันกำลังสิออก
เฮ็ดหยังบ่าวต้น
เห็ดเผิ้งขาลายครับ
เผิ้งขาลาย
แม่นครับ เออ นี่ นี่ครับ
ดอกใหญ่เนาะป่านี่ ดอกใหญ่ ได้บ่บ่าวต้น
ได้อยู่บ่าวภูมิ แข็งอยู่ นี่ แต่ว่าคันมื้ออื่นนี่บ่ได้เด้นี่ นั่น เริ่มอันนี้แล้ว คันมื้ออื่นนี่บ่ได้
มันได้อยู่พี่น้อง ฝนมันตกใส่ครับ
แม่น ฝนมาตกใส่ ดอกแข็งอยู่นี่ ปาด คันได้แบบนี้จริงจะหมู่เนาะ
แม่นบ่าวต้น
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข่าวนี้อีก
แต่ว่าคาดว่าป่านี่สิมีแค่สองดอกกับบ่าวต้น
<laughs> คิดว่า
คิดว่า
บ่แน่ดอกบ่าวภูมิ
ถ้า 2-3 มื้อนี่บ่แน่บ่นอนพี่น้อง
แม่น เพราะว่ามันกำลังตกเช้า มันแดดกำลังออกนี่
แม่น เห็ดไข่พี่น้อง
โอ้ย เห็ดผู้ใดเนาะ เห็ดผู้ใดนี่
เห็ดไข่
เออ นั่นแหละเห็ดผู้ใด
เห็ดไข่
เห็ดผู้ใดพี่น้องเอ้ยนี่
เห็ดไข่
เห็ดผู้ใด
เห็ดไข่
เห็ดผู้ใด
เห็ดไข่ <laughs> นี่หยังล่ะพี่น้อง พากันมาเล่นตลกในป่า
มันบ่ได้เห็ดกะเล่นไปทั่วเลยพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องมาเด้อคนเอ้ย เห็ด
พี่บ่าพี่บอเอ้ยพี่น้อง
มาเด้อคนเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง มาเบิ่ง ล้วนไปเบิดละพี่น้อง สมอง จ้องแต่เห็ดหลายครับ ออกจากป่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาเลาะป่าใหม่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดบ่าวต้น
ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง
ได้บ่หลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
ได้บ่หลายครับ
ได้บ่หลายก็อย่าบ้า <laughs>
อย่าบ้า
อย่าว่าสองบ่าวเลยครับพี่น้อง สองบ่าวอันเพิกจากงานอันรับจ้าง
แม่น เก็บพริกบ่ทันแล้วอยู่เด้อพี่น้อง
อยากหาเห็ดแฮงพี่น้อง ใจเต้นตึบๆๆๆเนาะ
ก็เห็นเขาเจ้าว่าเห็ดออกนำแหม
แม่น
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าได้เห็ดละโงกว่าซั่นแหม ก็เลยพากันมาเบิ่ง
ก็เลยพากันมาเบิ่ง
เห็ดละโงกบ่ได้พอดอกพี่น้องเอ้ยนะ
<laughs> บ่ได้พอดอก
ได้แต่เห็ดกับไข่
นี่พี่น้อง ผลไม้ป่าครับ
อันนี้บักยางครับ This is หมากยาง นี่
บักยางครับ กำลังสุกครับพี่น้อง
บ่ นั่น ปากมันกำลังเหลือง
ใส่เอาไม้พี่น้องมึง
นั่น อีกบ่เกินมื้อสองมื้อ
กำลังเหลืองครับ
ข้างในกำลังเหลือง
รสชาติสิเปรี้ยวครับพี่น้อง อมหวาน อมเปรี้ยวครับ หน่วยก็หวานครับ
หน่วยมันอยู่เทิงเต็มอยู่พุ่น
อร่อยน้ำปลาเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น อร่อยใส่ซ้ำนี่ล่ะ ไม่ใช่น้ำปลา
<laughs> ปะ บานพี่น้อง มื้อนี้บ่าวภูมิก็ได้บ่หลายเนาะ บ่าวต้นก็
ครับผม
ได้พอได้แกงอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
แกงแรงครับ นี่ เอาไปจีตำแจ่วนี่ คั่วละสองดอกสามดอก
โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไผบ่ทันได้ติดตามทาง YouTube ครับ ชื่อว่าเข้าป่าหาเห็ดเด้อครับพี่น้อง
ชื่อเดียวกันนะครับ
ชื่อเดียวกัน แต่ไผสะดวกเบิ่งทางใดก็ได้เนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นครับ
มันมีสองทางที่ว่าเอาไว้ให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
มีทางเฟซบุ๊ก มีทาง YouTube ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวภูมิก็เว้าหลาย <laughs> สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทาง YouTube ครับ ฮักแต่น้อยก็ให้ฮักนานๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไป เอ้า
ไปครับ
มันครับ รถเฮาครับพี่น้อง
เปลี่ยนรถคู่ใจนะพี่น้อง
มื้ออื่นจั่งสิไปป่าใหม่เนาะบ่าวต้นเนาะ